คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดเช่นเคยครับผมนะ วันนี้มาพบกันวันที่ สามสิบ กันยายน หกห้า ครับผม มาพบกันก่อนวันหวยออกหนึ่งวันครับนะ เพื่อจะไปลุ้นวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี้ ซึ่งจะตรงกับวันพรุ่งนี้ครับผมวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมหกห้าพรุ่งนี้นะครับนะ วันนี้ก็จะมาทำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของบน นะ มาฝากท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผมนะ นะแล้วก็จะมีช่วงท้ายๆคลิปด้วยนะครับผมจะมี ผมเมื่อวานนี้ไปเดินทางไปบวงสรวงไอ้ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะ สององค์ด้วยนั้นนะ ก็จะมามีเลขธูปด้วยนะครับจะมาฝากท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ผมจะเอาลงให้ช่วงท้ายคลิปนะครับผมนะ อันนี้ก็มาทำหลัก ร้อยก่อนครับผมนะ มาดูหลักร้อยก่อนนะ ซึ่งให้มาให้ย้อนหลังไปสี่งวดนะครับผมนะหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนะครับผลสรุปเลขรางวัลที่หนึ่งออก เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งครับผมออกห้าเก้าสี่นะครับผมนะ ห้าเก้าสี่นะครับผมเท่ากับมาเด่นนะครับ ห้าเก้าสี่แล้วนะครับ ห้าเก้าสี่นะ ก็ ห้าก็มานะครับ ห้ามาอ่า เก้าก็มานะครับ นะ สี่ก็มานะ อ่า ก็มันงวดถัดมาครับ หลักร้อยอยู่ที่ห้าอ่ะหลักสิบก็อยู่ที่แปดนะครับผม หลักหน่วยจะอยู่ที่สามนะครับ ผลสรุปเลขเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งออกห้าแปดสามนะครับผม ห้าแปดสามนะครับ ห้าแปดสาม สวยๆครับนะ หลักร้อยได้มาห้าครับนะ หลักสิบก็ได้มามาแปดนะครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลขสามนะครับผมนะห้าแปดสามนะครับ มาดูงวดถัดมาครับวันที่ หนึ่งกันยายนหกห้านะครับผมนะ หลักร้อยจะอยู่ที่เลขสามนะครับ หลักสิบจะอยู่ที่เลขสามเหมือนกันนะครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลขสองนะครับผม ผลสรุปเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งออกสามสามสองนะครับผม สามสามสองนะครับ นะครับหลักร้อยนี่สามเข้าครับ หลักสิบครับสามก็เข้านะครับผมนะ หลักหน่วยนี่สองเข้านะสามสามสองนะครับผม มาดูงวดล่าสุดครับวันที่สิบหกกันยายนหกห้าที่ผ่านมาครับ หลักร้อยอยู่ที่เลขเจ็ดครับนะ หลักสิบจะอยู่ที่เลข ศูนย์นะครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลขสามนะครับผม ผลสรุปเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่ออกเจ็ดศูนย์สามครับผม เจ็ดศูนย์สามนะครับ เจ็ดศูนย์สามนะครับหลักร้อยก็ เจ็ดเข้าครับ หลักสิบศูนย์ก็เข้านะ หลักหน่วย สามก็เข้านะครับนะ มาทำสถิติย้อนหลังไปสี่งวดผ่านไปนะครับผมต่อไปมาทำงวดที่ห้าครับ เพื่อจะไปลุ้นวันที่หนึ่งตุลาคมห้า ซึ่งจะออกวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมนะ ก็ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม นะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกับช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านสมาชิกได้ ติดตามกันนะครับนะ แล้วก็ฝากถึงท่านสมาชิก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะ เพราะ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หากท่านสมาชิกท่านไหนชอบก็ตาม ติดตามได้นะครับนะ หากไม่ชอบก็ไม่ว่ากันครับนะ ก็กดเลื่อนผ่านไปได้นะครับนะ หากรักกันจริงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดตัวเด็ดๆเด่นๆนะ เพราะเมื่อวานนี้ก็ไป ทำบุญบวงสรวงอยู่ที่ อำเภอสนมนะครับผมนะ ก็ได้ เลขธูปมานะครับผมนะก็ ผมจะลงให้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกติดตามได้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็พายุ เข้าสามวันแล้วครับ นะ วันนี้ก็เริ่มลงมาแล้วครับนะ สามวันที่แล้วนี่ฝน ไม่เห็นดวงตาเวนเลยครับนะ นะ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยครับฝนรินทั้งวันครับอันนี้ก็ลมมาแล้วครับเนี่ยตอนนี้ เสียงลมแรงมากเลยครับ นะ โอ้เสียงลมมาอย่างแรงเลย ฝนจะมาแล้วท่านสมาชิกนะ กลัวไฟดับมากเลยครับเมื่อวานก็ไฟดับทั้งวันนะ วันนี้ก็ลมแรงอย่างเงี้ยก็อันตรายครับต้นไม้เยอะด้วยนะ แต่ต้นไม้ใหญ่ทับสายไฟนี่ก็จบเลยนะ อากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ก็ท่านสมาชิกก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะ ตรงนี้ โอ้ลมแรงมากเลย ฝนไหม้ฝนมาแน่นอนละวันนี้ นะ เพราะฝนมันมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้วันที่สี่แล้วมันจะหายไปมันพายุ อะไรเนี่ยโนโนรุอะไรเนี่ยนะ อ่าโอเคครับ ท่านสมาชิก ได้ยินเสียงลมไหมครับลมแรงมากนะครับลมแรงมากๆเลยครับนะ ตามกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านสมาชิกดูหลักร้อยก่อนนะครับนะ ติดตามหลักร้อยก่อนเลยครับนะ หลักร้อยอ่ะหลักร้อยเอาลงมาเลยครับสี่นะ หลักหมื่นนะครับเอาลงมาหนึ่งรอบนะหลักร้อย ไม่ต้องเอามานะครับเอาแค่หลักสิบพอนะ หลักหมื่นหลักสิบอย่างละรอบนะครับผมครั้งที่หนึ่งแล้วก็เลขหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับผมแล้วก็ครั้งที่สองเอามาเฉพาะหลักหน่วยเหมือนกันครับ แล้วก็เลข ท้ายสามตัวเอามาเฉพาะหลักร้อยครับผม แล้วก็ครั้งที่สองนี่เอามาเฉพาะหลักสิบนะผมนะแล้วเท่าไหร่ก็บวกสองนะผม สี่บวก ศูนย์ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกศูนย์ บวกหกนะครับ ก็บวกสาม สี่ห้า สิบเอ็ดสิบสี่ ได้สิบสี่เอามาแค่ สี่พอนะครับ สี่บวกสองคงที่ ได้เท่าไหร่เอ่ยสี่บวกสองเป็นหกนะครับ อ่า นะครับ หลักหน่วยตัวนี้มาอยู่ที่โอ้ยขอไปหลักร้อยอยู่ที่เลขหกนะครับ หลักร้อยที่เลขหกนั่นนะครับ ต่อไปมาทำหลักสิบครับ หลักสิบก็เอา หลักหมื่นของลำที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยลำที่หนึ่งครับผมอย่างรอบนะแล้วก็เลขหน้าหมุน ครั้งที่สองเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับผมแล้วก็เลขท้ายสามตัว เอาเฉพาะหลักร้อยหนึ่งรอบแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเอาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอย่างรอบนะครับผม แล้วเท่าไหร่ก็ มาวางที่หลักสิบได้เลยครับ สี่บวกเจ็ด บวกศูนย์ บวกหก ก็บวกสาม ก็บวกสองนะครับ บวกบวกกันเลยครับ สี่เจ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่สิบยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับเอามาแค่สองพอนะครับ ตอนนี้ก็หลัก สิบได้อยู่ที่เลขสองนะครับ ต่อไปมาทำหลักหน่วยครับ หลักหน่วยเอา หลักแสนลำที่หนึ่งแล้วก็หลักหมื่นลำที่หนึ่งอย่างละรอบนะครับผม แล้วก็เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเอามาเฉพาะหลักสิบนะครับสอง สองรอบนะ แล้วก็เลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่สอง เอามาเฉพาะหลักร้อยครับผมเอามาสองรอบนะครับผมได้เท่าไหร่ก็เอาลงมาไว้ที่หลักหน่วยได้เลยครับ สี่โอ้ยเก้าบวกสี่ อ่าแล้วก็ สี่ สี่ ก็สี่รอบ สี่ สี่ห้ายี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า เท่ากับได้ เก้ามาเด่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา ครบ ได้มาครบแล้วนะครับ หลักร้อยจะอยู่ที่เลขหกนะครับผม หลักสิบอยู่ที่เลขสองนะครับผมหลักหน่วยจะอยู่ที่เลขเก้านะครับ เขียนให้ตรงนี้นะ เด่นอยู่ที่ หก สอง เก้านะครับ ตอนนี้ได้เด่นได้เด่นอยู่ที่หกสองเก้านะครับ อันนี้ก็หากท่านชอบก็ตามได้นะครับผมนะ หากไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ผมจะเขียนตรงนี้ให้นะครับ หก สองเก้านะ จริงๆนี่มีมีตัวแทนตัวกันนะครับหกนี่ จริงๆแล้วหกนี่อยู่คู่กับเลขหนึ่งได้นะครับหกนี่นะ นะสองจะอยู่คู่ที่เลขเจ็ดได้นะ ส่วนเก้าจะคู่กับสี่นะอันนี้คือคือตัวแทนตัวกันนะครับก็ให้ท่านสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับนะ อันนี้คือตัวตัวแทนตัวกันนะก็ให้ท่านสมาชิก ดูความเป็นไปได้นะครับผมนะ อันนี้คือตัวเด่น เด่นจะอยู่ที่ตัวนี้แหละนะ นี่ มันแทนกันได้นะหกกับหนึ่งตัวเดียวกัน สองกับเจ็ดตัวเดียวกันแล้วก็สี่กับเก้าตัวเดียวกันนะ ก็ให้ท่านสมาชิก ดูความเป็นไปได้นะครับว่าท่านชอบไหมนะ ชอบก็ตามได้นะครับนะ ผมจะวงกลมให้นะครับ ให้ตัวเป็นเด่นจะได้ดูเด่นด้วยนะท่านสมาชิกนะ หนึ่งเจ็ดสี่ก็สวยนะ จะมาด้วยกันประมาณนี้นะ สวยไหมครับท่านสมาชิก เนี่ย สวยมากเลย หกสองเก้า เมื่อวานผมไป เมื่อวานนี้ผมไป งานบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ จะเด่นอยู่ที่นะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ไว้ตรงนี้ให้ดูท่านสมาชิกดูนะว่าจะเป็นตัวไหนนะ นะตัวนี้ อันนี้คือ เลขธูปนะครับ เลขธูปอยู่ตัวนี้ เลขธูปเมื่อวานนะที่ผมไป เลขธูป เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเพียงให้ตรงนี้นะถ้าจะไม่ชิคชอบไม่ชอบก็ ไม่ว่ากันนะครับ สวยมากเลยครับตรงนี้นี่อันนี้คือเลขธูปนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกดูความเป็นไปได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะแม่นไหมผมก็ไม่รู้นะ อันนี้คือที่ผมไปเมื่อวานนี้นะ ที่ผมไปเมื่อวานนี้จะเป็นตัวนี้นะอันนี้คือเลขธูปนะ ที่ไปบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณเมื่อวานนี้นะครับผม ท่านชอบท่านก็ตามได้นะครับนะ ที่ผมบอกท่านสมาชิกว่าจะอยู่ช่วงท้ายคลิปตัวนี้แหละครับ นะอันนี้ก็ให้ท่านสมาชิก ดูความเป็นไปได้นะครับนะ โอเคนะครับเห็นไหมครับท่านสมาชิก โอเคครับนะ อันนี้คือ นี่ผมจะเขียนตรงนี้ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันนะครับผมนะ อันนี้ก็ได้เท่าไหร่ได้หกเนาะหลักหลักร้อยจะอยู่ที่เลขหก หก สอง เก้าอ่า อ่า ก็ตามได้นะครับนะ หากท่านชอบท่านตามได้เลยนะครับ ไม่ชอบกันก็ผ่านๆไปไม่ว่ากันนะครับผมนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ดูความเป็นไปได้ก็พอเนาะครับท่านสมาชิกเนาะ รอผลนะครับผม รอผลนะครับท่านสมาชิกนะ อ่า โอเคครับ แคปหน้าจอได้เลยครับนะ ผมให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นะ อ่าเห็นไหมครับท่านสมาชิกตัวนี้คือเลขธูปนะครับ หกแปดเก้านะเป็นเมื่อวานนี้อันนี้คือเลขที่คำนวณได้วันนี้นะหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหกสองเก้าใกล้เคียงกันเลยนะครับท่านสมาชิกนะ เลขธูปมันจะหกแปดเก้านะโอ้ นะอันนี้คือตัวแทนตัวกันก็คือหกกับหนึ่งตัวเดียวกันสองกับเจ็ดตัวเดียวกัน แล้วก็เก้ากับสี่ตัวเดียวกันนะก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะครับผมนะ โอเคครับวันนี้ก็ลมแรงมากเลยนะ ฝนจะมาแล้วนะเดี๋ยวไฟก็น่าจะดับนะผมก็ คงอวยพรท่านสมาชิกวันนี้นะ พรุ่งนี้ก็ให้ท่านสมาชิกโชคดีมีชัยเฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้อยแก้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ